คุณเคยเงยหน้ามองท้องฟ้าแล้วสงสัยไหมว่าทำไมเมฆถึงลอยได้ ทั้งที่มันดูใหญ่ หนัก และดูเหมือนจะตกลงมาได้ทุกเมื่อ แต่ความจริงเมฆไม่ได้หนักอย่างที่ตาเห็น มันคือกลุ่มละอองน้ำเล็บจิ๋วหรือน้ำแข็งระหิตที่เบากว่าที่เราคิด และมันลอยอยู่ได้ เพราะอากาศอุ่นข้างล่างดันมันไว้ เหมือนลูกโป่งลอยอยู่ในอากาศ แต่เดี๋ยวก่อน แล้วทำไมบางวันเมฆถึงก่อตัวหนาทึบ แล้วฝนก็ตกลงมา เกิดอะไรขึ้นตอนที่ละอองน้ำเล็กๆ รวมตัวกันมากเกินไป มีแรงอะไรที่เกี่ยวข้องกับความดัน อุณหภูมิ หรือแม้แต่แรงโน้มถ่วง คำตอบทั้งหมดอยู่ในวิทยาศาสตร์ที่ซ่อนอยู่ในท้องฟ้า และอาจทำให้คุณมองเมฆในมุมใหม่ไปตลอดกาล ดูคลิปเต็มได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ